여러분 안녕하세요. 저는แอน입니다 สวัสดีค่ะทุกคนพี่แอนนะคะ ทำแบบนี้พูดภาษาเกาหลีได้ คลิปนี้เจอกันก็เป็น EP ที่ 13 แล้วนะคะ แล้วในคลิปนี้พี่แอนจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านออกเสียงแบบหนึ่งในภาษาเกาหลี ซึ่งเราเรียกว่าการอ่านเชื่อมเสียงนะคะ จะเป็นการอ่านเชื่อมเสียงจากพยางค์ข้างหน้าไปยังพยางค์ที่อยู่ถัดไปข้างหลังนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ สำหรับตัวอย่างแรกนะคะ เราจะอ่านออกเสียงว่าฮันกุกอนะคะ ซึ่งแปลว่าภาษาเกาหลี แต่ถ้าหากเราจะอ่านตามรูปที่เห็นนะคะ เราจะอ่านได้ว่าฮันกุกอนะคะฮันกุกอ แต่ว่าในภาษาเกาหลีเขาจะมีกฎว่า ถ้าพยางค์ที่อยู่ข้างหน้ามีตัวสะกด แล้วพยางค์ถัดไปขึ้นต้นด้วยตัวอีอึง ให้เราอ่านเชื่อมเสียงด้วย เพราะฉะนั้นคำนี้เราก็เลยจะต้องอ่านว่าฮันกุกอนั่นเองนะคะ โดยเราจะเอาตัวคียอกที่เป็นตัวสะกดของพยางค์ข้างหน้า ขึ้นไปอยู่แทนที่ตัวอีอึง ของพยางค์ที่อยู่ถัดไปนะคะ แล้วก็ให้สังเกตว่าพยางค์ข้างหน้าพอไม่มีตัวสะกดแล้ว จากเดิมที่เราอ่านออกเสียงว่ากุก ก็ให้อ่านออกเสียงเป็นกูนะคะ ก็คือจากเสียงสั้นให้เปลี่ยนเป็นเสียงยาวนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2กันบ้างนะคะ มกกอลี มกกอลีนะคะ คำนี้แปลว่าสร้อยคอค่ะ ถ้าเราอ่านตามรูปที่เห็นเราจะอ่านได้ว่ามกกอลีนะคะ มกกอลี แต่ในตามกฎการเชื่อมเสียงนะคะ ก็จะต้องอ่านว่ามกกอลีนะคะ มกกอลีค่ะ โดยเราจะเอาตัวรีอึนที่เป็นตัวสะกดของพยางค์ข้างหน้า ขึ้นไปอยู่แทนที่ตัวอีอึงของพยางค์ที่อยู่ถัดไปนั่นเองค่ะ คำนี้ให้สังเกตว่าตัวรีอึนที่เป็น เมื่อตอนเป็นตัวสะกดนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเป็นลอลิง แต่เมื่อขึ้นไปแทนที่ตัวอีอึง ซึ่งไปเป็นตัวพยัญชนะ เราจะอ่านออกเสียงเป็นตัวรอเรือนะคะ สองตัวอย่างที่ผ่านไปจะเป็นตัวอย่างของคำที่มีตัวสะกดตัวเดียว ทีนี้เรามาดูคำที่มีตัวสะกด2ตัวกันบ้าง เวลาเชื่อมเสียงเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ มานี มานีนะคะ คำนี้แปลว่าเยอะนะคะ ถ้าเราอ่านตามรูปที่เห็นเราจะอ่านได้ว่า มันอี มันอีนะคะ แต่ถ้าตามกฎการเชื่อมเสียงเราจะต้องอ่านออกเสียงคำนี้ว่ามานีนะคะ มานีค่ะ โดยเราเอาตัวนีอึนที่เป็นตัวสะกดของพยางค์ข้างหน้าขึ้นไปอยู่แทนที่ตัวอีอึงของพยางค์ที่อยู่ถัดไปนะคะ แล้วก็สำหรับคำนี้ตัวฮีอึดที่เป็นตัวสะกดคู่กับตัวนีอึนเราจะไม่ออกเสียงนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอิลกอโย อิลกอโยนะคะคำนี้แปลว่าอ่านค่ะ ถ้าเราอ่านออกเสียงตามรูปที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นอิกอโย อิกอโยนะคะ แต่ที่จริงแล้วเราจะต้องอ่านออกเสียงคำนี้ว่าอิลกอโยนะคะอิลกอโยค่ะ โดยเราจะเอาตัวคียอกที่เป็นตัวสะกดของพยางค์ข้างหน้าขึ้นไปแทนที่ตัวอีอึงที่อยู่พยางค์ถัดไปนะคะ สำหรับคำนี้มีตัวสะกดคู่ระหว่างตัวรีอึนกับตัวคียอกนะคะ ให้เอาตัวที่อยู่ติดกับพยางค์ถัดไปไปเชื่อมเสียง เพราะฉะนั้นคำนี้เราก็เลยเอาตัวคียอกขึ้นไปแทนที่ตัวอีอึงนั่นเองค่ะ แล้วในคลิปนี้นะคะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการเชื่อมเสียงในภาษาเกาหลี ซึ่งได้รู้เกี่ยวกับการเชื่อมเสียงของคำที่มีตัวสะกดเดี่ยว แล้วก็คำที่มีตัวสะกดคู่ ซึ่งมีการเชื่อมเสียงที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมทบทวนบ่อยๆ จะได้จำได้ขึ้นใจ แล้วก็นำไปใช้ได้ถูกต้องด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปของ EP อื่นๆ อย่าลืมไปหาดูกันนะคะ ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับภาษาเกาหลีที่เป็นประโยชน์กับทุกคนอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อน มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ 영승이 마메 심연 좋아요와 구독 눌러주세요 ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่แอนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าพี่แอนจะหาความรู้อื่นๆของภาษาเกาหลีมาฝากกันอีกค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없.